ทนไม่ไหว แนนซี่ แจงอีกมุม ร้านอาหารไทยโดนฝรั่งฟ้อง ลาบทอดเผ็ดเกินไป เพิ่งเป็นกระแสไปไม่นานจากเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วโลก หลังหญิงสาวรายหนึ่งฟ้องร้านอาหารในเมืองซานโฮเซ แคลิฟอร์เนีย และพนักงานของร้านในข้อหาประมาทเลินเล่อและได้รับความทุกข์ทรมานทางอารมณ์ โดยอ้างว่าหนึ่งในอาหารจานเด็ดของร้านไม่เหมาะสำหรับการบริโภคของมนุษย์ และทำให้มีปัญหาสุขภาพหลังจากที่เธอรับประทานเข้าไป โดยล่าสุดสาวแนนซี่นันทพรนักร้องดูโอคู่หูพี่น้องลาฟฟี่แนนนี่ที่เป็นกระแสโด่งดังในยุค 90 ได้ออกมาเล่าความจริงอีกมุมเกี่ยวกับร้านอาหารไทยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าร้านอาหารที่ถูกฟ้องเป็นของลาฟฟี่ธนัญชาพี่ชายของเธอเอง โดยระบุข้อความไว้ว่าขอโพสต์บ่นหน่อย ร้านอาหารไทยที่กำลังเป็นข่าวอยู่คือร้านของพี่ลาฟฟี่เอง ซึ่งบุคคลดังกล่าวที่มาฟ้องคือกินเมนูลาบทอด ซึ่งในเมนูเองก็มีรูปพริกเพื่อบอกว่าเมนูนี้เผ็ดระดับไหน โดยคนที่ฟ้องตอนมาสั่งบอกขอไม่เผ็ด ทางร้านเลยตอบไปว่าเมนูนี้ไม่เผ็ดไม่ได้ ถ้าไม่สะดวกทานเผ็ดแนะนำให้ทานเมนูอื่น แต่บุคคลดังกล่าวบอกว่าอยากลองเลยยังคงสั่งมาทาน แล้วนางกับแฟนก็ทานหมดทั้ง 7 ลูกของลาบทอด คือเอาจริงๆ ถ้ามันเผ็ดมากก็ไม่ควรทานให้หมด แล้วควรแจ้งทางร้านเลย แต่ก็ไม่มีการบอกพนักงานว่าเผ็ดมากจนทานไม่ไหว ซึ่งนางก็จ่ายบิลออกจากร้านตามปกติ พอวันรุ่งขึ้นโทรมาบอกคอแสบร้อนถึงขั้นเส้นเสียงเสียหาย ต้องไปหาหมอขอให้จ่ายค่ารักษา ซึ่งทางร้านก็ได้ขอใบรับรองแพทย์ เพื่อยืนยันว่าวินิจฉัยยังไง แล้วจะให้ประกันจ่ายจัดการให้ สรุปไม่มีเอกสารหมอแล้วก็หายไปเลย พอผ่านไป 2 ปีจนล่าสุดได้คำฟ้องจากศาลหลังจากทานผ่านไปแล้วกว่า 2 ปี คงเพิ่งนึกได้ฟ้องร้านอาหารนี้ดีกว่า แล้วบุคคลดังกล่าวส่งฟ้องพนักงานทุกคนในร้าน ซึ่งทางตัวแนนซี่เองได้ทานหลายรอบแล้ว ยังห่างชั้นกับความเผ็ดของคนไทยเลย พร้อมทั้งนี้เธอก็ทิ้งประโยคให้กำลังใจพี่ชายของตัวเธอด้วยเช่นกัน